กราบสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พบกับบ่าวจักธ์มูมมามบ่าวจักธ์มูมมามก็มีเมนูมานำเสนอครับ เป็นเมนู ตำบักหุ่งแซลมอนกุ้งดองซีอิ๊วครับพี่น้องแหมมื้อนี้สิเป็นเมนู special ครับ อี พี พิเศษครับพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้มากับแซลมอนครับแซลมอนดองครับพี่น้องเออแล้วก็มากับ กุ้งดองซีอิ๊วครับพี่น้องแหม มื้อนี้ก็สิมากับตำบักหุ่งครับของเจนั่นบ่มีครับยังคงคอนเซปต์เดิมครับพี่น้องคุณภาพเต็มครกผงชูรสเต็มซองพี่น้อง สำหรับผักมื้อนี้ก็สิมีหลากหลายอย่างครับพี่น้องอย่างแรกจะเป็นกะหล่ำปีครับพี่น้องอย่างที่สองก็เป็นมะระขี้นกครับ หน่วยน้อยๆครับเห็ดตะมุตะมิอปุอปิครับพี่น้องเอออย่างที่สามครับจะเป็นแตงกวาพี่น้อง อย่างที่สี่เป็นถั่วฝักยาวพี่น้องเออ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับพี่น้องมาเริ่มกันเลยครับ แหมพี่น้อง เฮามื้อนี้เมนู special ครับแซลมอนครับ มื้อนี้แซลมอนดองครับนี่คำแรกครับบ่จักขออนุญาต ขออนุญาตมูมมามแซลมอนดองนะครับพี่น้องคำแรกนี่พี่น้อง เน้นๆเลยครับ อืม นัวเลยพี่น้อง มาคำที่สองมาดิพี่น้อง คำที่สองเป็นกุ้งดองซีอิ๊วพี่น้องบ่จักขออนุญาต test กุ้งดองซีอิ๊วพี่น้องเอออันนี้ อันนี้ยังยังอยู่การ test ด้วยครับพี่น้อง อันนี้ test ครับ test กุ้งดองพี่น้อง อืม นัวเลยพี่น้องนัวเลย มาบัดนี้พี่น้อง สองคำหันซิมครับพี่น้องบัดนี้เอาแท้ครับพี่น้อง มาครับพี่น้องบัดนี้เอาแท้แล้วครับพี่น้องบัดนี้คำแรกครับบ่าวจักขออย่าปุ้มมัมนะครับพี่น้องนี่คำแรก แซลมอนดอง แซลมอนดองครับใส่กับบักเขือพี่น้องอืม อืมขอกันเถอะนะพี่น้อง เจนั่นมีโอกาสครับพี่น้องไปตลาดครับไปพ้อ แซลมอนครับพี่น้องครับกุ้งดองครับจัดมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้รับชมพี่น้อง ถึกใจบ่จากขนาดเลยครับแซลมอนเดี๋ยวว่ากินยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง มาครับพี่น้องบัดนี้คำต่อมาพี่น้อง คำนี้เน้นๆเลยครับขออนุญาตมูมมามเลยครับพี่น้อง กุ้งดอง พี่น้องท่านใดคิดอยากครับจัดเลยครับพี่น้องตำแซลมอนครับ เฮาสิตำใส่ครับ ตำเป็นตำบักหุ่งก็ได้ครับพี่น้องแต่อันนี้บ่าวจักเฮ็ดเป็นแยกครับเป็นโรยโรยแซลมอนพี่น้องง่ายมากครับพี่น้อง ตำแซลมอนครับกินกับข้าวเหนียวพี่น้องอืม มันยังไงมันสิพลาดบ่ได้พี่น้องเนี่ย เมนูเฮาบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง มันต้องกินกับข้าวเหนียวครับพี่น้องมันก็แซ่บครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง คำนี้ขออย่าปุ่มม่ามนะครับเฮ้ล้นๆเลยครับคำนี้ ล้นๆล้นๆ อืมพี่น้อง คำนี้ใส่กับลูกโดดเลยครับพี่น้องนี่ครับ แซลมอนครับใส่กับตำบักหุ่งบ้านเฮาครับ กินตำบักหุ่งบ้านเฮาครับ ให้แม่บ้านตำให้กินครับพี่น้องใส่ปลาแดกหลายๆครับพี่น้องใส่น้ำปลาแดกหลายๆครับพี่น้อง เวลาเฮากินครับ อันนี้สำหรับบ่าวจักนะครับเวลาบ่าวจักได้กินตำบักหุ่งครับถ้าบ่าวจักได้ซดน้ำตำบักหุ่งครับมันสิรู้สึกว่ามีแฮงครับพี่น้อง เติมโซเดียมในร่างกายครับพี่น้อง อืม ก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่ยังบ่ได้ไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของบ่าวจักมากๆครับก็ฝากพี่น้องไปกดไว้ให้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ให้บ่าวจักด้วยนะครับเวลาบ่าวจักลงคลิปพี่น้องก็จะได้บ่พลาดความแซ่บไปพร้อมกับบ่าวจักครับพี่น้องคือจังมื้อนี้ครับ ตำบักหุ่งเฮิมแซลมอนกุ้งดองซีอิ๊วครับพี่น้อง พี่น้องท่านใดอยากกินตำบักหุ่งเผ็ดครับพี่น้อง อันนี้สูตรเจนั่นเพิ่นเฮ็ดครับพี่น้อง เพิ่นก็จะใส่พริกแห้งนำครับเออ พริกแห้งนี่มันจะเผ็ดแห้งพี่น้อง แต่ถ้าพี่น้องท่านใดบ่มักกินเผ็ดก็อย่าใส่หลายนะครับพริกแห้ง เดี๋ยวสิทำลายตัวเองครับพี่น้อง อันนี้ถูกใจบ่าวจักครับ อืมเหนียวปาก อืมพี่น้องโอ้เฮียเฮีย อืมพี่น้องครับนี่เขาเงยแล้วครับพี่น้อง อืมพี่น้อง หลังๆมาลูกโดดลอยเต็มเลยพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องครับที่รับชมคลิปบ่าวจักจำนวนท้ายคลิปพี่น้องคลิปนี้ก็เดินทางจนฮอดคำสุดท้ายแล้วครับคำสุดท้ายก็สิพิเศษสอดซ้อนครับ เบิ่นแซลมอนกับกุ้งดองครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ตำบักหุ่ง แซลมอนกุ้งดอง ขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับไว้เจอกัน อี พี หน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ